ซุมเจ้าพากันได้หยังแม่
แม่ได้ผักอีตูได้แม่กินซุปหน่อไม้ดู
อะไรคือผักอีตู่
นี่ไงเขาเรียกว่าอะไรน่ะ คนไทยเขาเรียกน่ะ
เม็ดมังลักมังลัก
เออแมงลักแมงลักอะไรน่ะ
แมงลัก
เอาไปทำอะไร
ไปปลูกไปใส่
ไปปลูก
ผักอีตู่แมงลักติ
แกงหน่อไม้เออเออ
ป๊าดต้นมันคืองามดีแท้
เออ ไปใส่แกงหน่อไม้ไง
โอ้ยมันสิใหญ่พอทันเดดนี่บ่น้อนี่สิเด็ดใส่
เด็ดก่อน เออ เด็ดใส่แกงหน่อไม้
ใส่สิเลยยายได้พี่เลย
ยายต้นมะฮุงเนี่ย
เล็กต้น
สามต้น
ดูที่ไบโอว่ามันต้นเล็กไหม
ต้นอะไรคะรถเขามาแล้วค่ะขวางรถเขาไม่นี่
ต้นเล็ก แล้วก็โต
ไปค่ะ
แม่จะเอ็นอย่างนี้
เอ้า กระปุกผักอีตู้
เจ้าคือมาลอยปู
<laughs> คนแมงลัก คนไทยของว่าแมงลัก
เจ้านี่สำคัญนี่นี่โอ้ยคอยเผลอบ่ได้เลยมันลอยปุวะนี่แม่โอ้ยเนาะ
แต่ว่า ไม่ว่าแล้วเนาะ
<laughs>
แต่ยังมีหลายต้นอยู่กันยังเราไปปลูก
เอา เอ็นเอาเลยอั่นเจ้าว่านี้เจ้าปุไว้จังซี่น่ะเจ้าสิแหน่เจอว่ามันสิติดนะ
ติดแน่นอนคันกันได้เอ็ดแล้วติดมั้ย อันนั้นก็ติดมั้ย
ว่าจะปักลงดินติ
เออมาแต่เนี่ยเอาปลายมันเฮินเอาต้นมันลง
อืม <laughs> อันนี้มันต้นกล้านี่มันอายุเท่าไหร่แม่
มันก็ได้นานอยู่ดิ
ไม่หมายถึงเนี่ยกว่ามันจะโตขนาดเนี้ย
ตัวเนี้ย อ๋อเหรอมันเป็นเกือบเดือนแล้วล่ะเนี่ย
นะ
เออ
โอ้ยข่อยสิอดได้บ่น้อข่อยแฮ่งแกงผักมาโบบดู <laughs>
เด็ดได้ไม่เป็นไรเนี่ยตอนยอดตรงเนี้ยได้เดี๋ยวมันจะแตกกิ่งเอง อ่า
เออพอลงดินแล้วก็เหมือนกับว่ามันเกิดอยู่ตรงนี้เลยเนาะ
อ่า เดี๋ยวย่าจะรดน้ำให้ดูเดี๋ยวจะไปปลูกตรงนั้นอีกผล เราไม่ได้รดน้ำเยอะหรอก เอาพอมันติด พอแล้ว เดี๋ยวย่าจะไปปลูกอีกที่หนึ่ง พอแล้ว
แค่เนี้ยนะ
เออแค่นั้นติดแล้วหน้าฝนไม่ได้รดน้ำมากมายอะไรหรอก
ไอ้แม่ซื้อมาต้นเท่าใด
เอาต้นละ2 บาทนึงเด้
<laughs> เขาได้กำไรอยู่บ่แม่
เขาบ่ฮู้แล้วฉันเขาเฮ็ดบางหลายทางเฮาสิแบ่งเนี่ยได้หลายได้เนี่ย
<laughs> ก็จังว่าหั่นตั่วเอ้า
แม่ก็ยังว่าสิแบ่งสิเฮ็ดเป็นแปลงแม่ซื้อ10
เขาคือขายถูกแท้
บาทได้6 ถุงเนาะ
ปื๊อกินเบิดปีบาด <laughs>
แม่นกินเมื่อปีแม่ว่าจำเป็นต้องไปหาในมันมากล้าเลย
นางตู่นี่ล่ะติ <chuckles>
เอ อไปตูเนาะ งั้นถ้าสิเฮ็ดมองปลูกจบเจือ เด้
โอ้ดินทรายจั่งซี้ก็ได้อยู่ติ
แมน งามเบิดนั่นล่ะ
เอ้าแม่มันมีมดแดงจั่งซี้เป็นหยังบ่นี่
แม่อยากให้เอา
ฮะ คันมีมดแดงจั่งซี้เป็นหยังบ่นี่
มันสิเฮ็ดให้ยอดมันกูดแม่ว่าอย่าปลูกแล้ว
โอ้คันมีมดแดงนี่สิเฮ็ดให้ยอดมันกูด
แม่ แม่ถ้าอีตูงามๆก็สิยอดกูดเบิด
เอ้าสิเฮ็ดจั่งใดบัดนี้
แม่ว่าสิปลูกหม่องหัน แถวเหงาทุเรียนดีบ่ ตรงนั้นมันเป็นหัวละผ้าเหรอเด้คันปลูกอีตู้ไว้ใกล้หัวละผ้าก็อีกละ
เป็นหยัง
มันสิเป็นกินหัวละผ้าเบิดมันสิบ่หอม
<laughs> เกี่ยวกันติ
แม่เกี่ยวเด้ ถ้าปลูกใกล้กันน่ะ
สิปลูกใกล้ต้นบักทุเรียนนี่ติ
ปลูกใกล้นี่แหละสิเฮ็ดจังได๋เนี่ย ลบตรงนั้น ลบมองอัน มดแดงน่ะ
โอ้บัดนี้มันคือเปลี่ยนเป็นเสมบัดนี้
เออมันก็เป็นเสมแล้วมาปลูกหลายต้นเนาะยังมีเนาะ
เอ๊ะทำได้ไงเนี่ย กลายเป็นก้อนเลย
เอ้าแม่คันเราเพาะเองนี่มันเกิดยากว่าติต้นอันนี้
เกิดอยู่แต่ว่ามันคันได้เกิดก็เกิดหลายแต่ว่าใช้เวลาเป็น2 อาทิตย์ก็ยังบ่พ้นเลย
แม่เฮ็ดจั่งใดมันคือออกในมัน
ถ้าแม่ปลูกไว้แล้วต้นเก่ามัน ต้นเก่ามันน่ะมันแก่แล้วมันก็สิแห้งลง เราเมล็ดพันธุ์มันก็จะร่วงลงมันก็เกิดขึ้น
อ๋อมันเกิดขึ้นใต้ต้นต้นเดิม
ที่เราใช้เนี่ยที่เราใช้อยู่ตรงนั้นเนี่ยคือมันเกิดขึ้น
อ๋อ
เนี่ยคือมันเกิดขึ้นจากต้นเก่า
อ๋อแล้วแม่ก็แค่ค่อยแบ่งมาลงหลุมใหม่แค่นั้นเอง
เออ
โอ้ แต่ว่าอั่นคันมันถูกปานนี้ก็อีแม่ไปซื้อมาโลด <laughs> ชาติว่าต้นละ2 บาทว่าซั่นแหม
ต้นละ2 บาทจะซื้อ10 บาทเขาขายให้6 ต้น
ผมว่าบ่แม่นต้นละ2
เขาแจก
บาทจ้อยอั่นถุงหนึ่งมีตั้งหลายต้นนะ
เออ ตรงนี้แม่ก็จะเอาไปเพาะเม็ดมะม่วงไปปลูกที่ทุ่งนา
เย้ทำได้แล้ว
อยากจะฉีกออกมั่ง ให้มันดกๆมันต้นใหญ่ๆเยอะ
โอ้มันจุ่มกันโพดมันหลุม
ๆนั่น
ญาดกันกินติ
เป็นโหดอยากกินอาหารกัน
แต่ว่าดินอันนี้ดินอั่น บ่แม่นทรายจ๋าเนาะเป็นดินร่วนซุยดี
เออ
กล้องชัด HD
ได้หลายอยู่นะ แบ่งมันออกมันจะได้โต ถี่เกินมันก็ไม่โต แบ่งออกเลย จะป่าอีกต้นหนึ่ง อันนี้เราลองอีกต้นหนึ่ง แบบนี้ เป็นแนวอะไรมันก็สวยอยู่ดอกเวลามันติดแล้วมันก็สวยงามของมันเอง แล้วเราก็กินอยู่บ้าน แค่นี้ก่อนนะ
ครับผมขอบคุณครับ
ได้ผลแล้ว
โอ้บ่ต้องไปหาตลาดดอกคันว่าจั่งซั้นพริกผักอีตู่
อืม ลมแดด